สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้นะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกล้วยเนี่ยเราต้องมารู้ความเป็นมาของชาวบ้านกล้วยก่อนว่าหมู่บ้านบ้านกล้วยเราเนี่ยมีความเป็นมายังไง เด็กๆ อยากทราบไหมคะ
อยาก
ทราบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้ในความเป็นมาของโรงเรียนของหมู่บ้านบ้านกล้วยเนี่ยคุณครูจะมีใบงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ อันนี้จะเป็น ซึ่งในเรื่องที่เราจะเรียนรู้เนี่ยมันจะมีให้เขียนว่าเด็กๆมีความรับผิดชอบเรื่องอะไรนะบอกได้ไหมคะ
คนดี
เป็นคนยังไงคะ
เป็นคนดี
เป็นคนดียังไงยังกว้างอยู่ไหน
รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง
หน้าที่ตัวเองคืออะไรคะ
ไม่ใช่กวาดบ้าน
ฮะกวาดบ้านใช่เนี่ยถ้าทำช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านถือว่าเป็นเด็กมีความรับผิดชอบไหมคะ
มี
ถ้ามาโรงเรียนแล้วคะเราทำอะไรคะถึงจะบอกว่าเราเป็น
ทำเวรทำเวรทำเวรเรียนครับ
ทำเวรพื้นที่ทำความสะอาดห้องมีอะไรอีกไหมคะ
เรียนครับทิ้งขยะ
ในหน่วยนี้เป็นเรื่องของมีดีที่บ้านกล้วย ให้เด็กๆแต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันระดมความคิดว่าในชุมชนบ้านกล้วยของเรามีจุดเด่นอะไรบ้างนะ ให้เด็กๆช่วยกันคิด มีจุดเด่นอะไรมา
จุดเด่น 5 ข้อ 1. มีกล้วยเยอะ 2. มีบรรยากาศดี 3. มีต้นกล้วย 4. มีลำธาร
มีห้วยมีลำธารที่สวยงาม
มีวัฒนธรรมที่ดี มีน้ำใจต่อกัน มีโรงเรียนที่สวยงาม มีอากาศที่ดีขอบคุณค่ะ
เก่งมาก จากที่เด็กๆได้ออกมานำเสนอนะคะ เราก็พอจะทราบกันแล้วไหมคะว่าจุดเด่นของบ้านกล้วยมีอะไรบ้าง ที่หลักๆเลยที่ตรงกันทุกกลุ่มคือเรื่องอะไรคะ
มีกล้วย
มีกล้วยเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีกล้วยเยอะๆเราต้องเอาไปทำอะไรคะ
ไปทำขนม
เอาไปทำอะไรนะคะ ก็พอแค่นี้นะคะสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู